สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีกับผม bogsittrip ความสุขมีอยู่ทุกที่ความดีมีกันทุกคนนะครับวันนี้มีโอกาสมารีนะครับ99 บาทของ อาสกินะครับผม อาสกินี่นะครับยี่ห้ออาสกินะครับผมเป็นหูฟัง In-ear Small Talk Remote Control ใช้งานได้กับสมาร์ทโฟนทั้ง Android ทั้ง iOS แท็บเล็ตแล้วก็ MP3 MP4 ที่รองรับหัวแจ็ค 3.5 มิลลิเมตร ครับผมเฉพาะบางรุ่นที่รองรับก็มีนะครับมีวิธีใช้ต่างๆนะครับผมรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น อะไรนะ KAK 660 CMP ครับผม นี่ครับในราคา 15 บาทที่เซเว่นนะครับ ก็บอกว่าเบสหนักไม่เจ็บหูนะครับเบสแน่นไม่เจ็บหู นะครับเดี๋ยวสินค้ารับประกันคุณภาพ 1 ปี นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับผมนี่ครับ มีวิธีใช้นะครับวิธีใช้ก็อย่างเช่นใช้รีโมทใช้วิธีใช้ด้วย วิธีใช้รีโมทนะครับผมแล้วก็ กด1ครั้งนะครับ เป็นการคอรับสายนะครับกด1ครั้งนี่ play นะครับ stop กด1ครั้งนะครับกด2ครั้ง next ไปข้างหน้าข้างหลังก็แล้วแต่นะครับกด3ครั้งก็ รีวิวรีกลับนะครับผม แล้วก็ จะมีวิธีบอกด้วยว่า มีพลังขับประมาณ3 M นะครับผม นี่ครับ ตามนี้เลยครับคู่มือต่างๆแล้วก็มีเบอร์โทรให้ด้วย รองรับการใช้งานทั้งสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ครับแกะต่อไปนะครับตอนนี้แกะตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าว่า ใส่กล่องอย่างดีครับมีอะไรบ้างข้างในครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกัน ใช้มือเดียวแกะจะลำบากหน่อยครับ นี่ครับ ตาเป็นนี้ครับ นี่ครับแกะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ใส่กล่องอย่างดีครับ สายครับ มี1 2 3ชั้นนะครับ นี่ครับสนใจก็ ติดต่อ หรือ เข้าไปสอบถามเข้าไปในเซเว่นได้เลยครับผมนี่ ที่เซเว่นนะครับร้านสะดวกซื้อมีขายครับ เสียง ใช้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยว ไปชมกันครับ จะต้องลองให้หมด ผมจะเสียบไมค์ดูครับ ขออนุญาตทดสอบครับผม Hello test 1 2 3 test 1 2 3 4 5 นี้คือเสียบแจ็คเข้าไปแล้วนะครับผม ครับไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่าครับ test แบบนี้เลยครับผมสดๆครับ คาดว่าใช้ได้นะครับผม ก็โอเคครับผม ก็พอใช้เสียงพอใช้ได้ครับผมในราคา 99 บาทสนใจเพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อหานะครับผมตามร้านสะดวกซื้อต่างๆครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ